จะเอาขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างสมัยบรรพบุรุษ มายืนยกรอแล้วครับตะวันตกดินแล้ว เจ้าลูกชายเราครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขึ้นหญ้ากันครับ ขึ้นยังไงไปลุ้นกันครับ มาดูวิธีการขึ้นครับ ตกมันด้วยนะครับ ครับลุงเอา เรามาดูครับขึ้นยังไงครับ เฮ้อเดินหน้าไป เอานั่งลงเฮ้อเฮ้อเออเฮ้อเออเฮ้อไปเฮ้อนั่งลง เออเฮ้อ เออเฮ้อนั่งลงเออนั่งลงแจ๊บ นั่งดิ นั่งลง เออรับลงละ เครื่อง รับลง ผมรวบจะขึ้นยังไงครับไหวไหมครับมารับมา มารับลง เครื่อง เอ้ยชาขึ้นวิธีนี้เลยนะครับ เรามาดูนะครับ คนเดียวนะครับ เอา เอานะตกมันด้วยนะครับตกมันด้วย เอา เนี่ย เอา นี่ครับ เอา ลุก เอา เอานี่รับลง เอา เอา เอาละฮะ โอ้โหคนเที่ยวล่องเลย รับลง เครื่อง รับมา เอาไหม รับลง รับลง เครื่อง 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 รับลง เออ เออ ฮะ เอา ลุก เอา นิ่ง เอา ใช้การประสานงานอย่างดีเยี่ยมเลย เอา นิ่งนะ เอา จะเอาขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างสมัยบรรพบุรุษ มายืนยกรอแล้วครับ ตะวันตกดินแล้ว เจ้าลูกชายเราครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขึ้นหญ้ากันครับ ขึ้นยังไง ไปลุ้นกันครับ มาดูวิธีการขึ้นครับ ตกมันด้วยนะครับ ครับลง เอา เรามาดูครับ ขึ้นยังไงครับ เฮือ เดินหน้าไป เอานั่งลง เฮือ เฮือ เออ เฮือ เออ เฮือ ไป เฮือ นั่งลง เออ เฮือ เออ เฮือ นั่งลง เออ นั่งลง แจ๊บ นั่งดิ นั่งลง เออ รับลงละ เครื่อง รับลง ลองดูครับ จะขึ้นยังไงครับ ไหวไหมครับ มา รับมา มา รับลง เครื่อง เอ้ย ชา ขึ้นวิธีนี้เลยนะครับ เรามาดูนะครับ คนเดียวนะครับ เอา เอา เอานะตกมันด้วยนะครับตกมันด้วย เอา เออ เอา นี่ครับ เอา ลุก เอา เอา เอานี่รับลง เอา เอา เออ เอานะฮะ โอ้โหคนเชียร์ต้องเลย นับลง เครื่อง นับมา เอาไหมลงนับลง เครื่อง เครื่อง เครื่องนับลง เออ เออฮะ เอา ลุก เอา เอา ในการประสานงาน อย่างดีเยี่ยมเลย เอา นิ่งนะ เอา ครับก็กลับมาถึงบ้านครับเบน เบน เบนซ้ายเบนซ้ายเอานี่เราตกมันครับ ถึงบ้านตกหนักเลย ปลอดภัยครับผม หูกาง หูกาง กางดีๆ เฮา งวงต่ำลง ต่ำ เฮา บิน บินเลย บินสูง บิน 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 สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผม รักคิดถึงห่วงใยครับผม ก็มาดูวิธีการเลี้ยงช้างนะครับผม สมัยบรรพบุรุษนะครับ วิธีเอาหญ้าขึ้นนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็ต้องเข้ากันเนาะ ทั้งคนทั้งช้างเนาะ ก็สะบักสะบอมนะครับ นี่ครับ ได้เยอะนะครับ นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ